ผมเผลอไปกดปิดอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ก็ต่อเลยนะครับ ตะกี้เขาให้ ไปที่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ เอามารวมกันก่อน ของที่จะต้องใช้อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวน้องไปใส่ละ นี่ไง เข้าไปร้านอันนี้กัน เพราะว่ามีต้องการความช่วยเหลือหนึ่งคน นั่นก็คือนี่ไง ต้องการความช่วยเหลืออยู่ใช่ไหม พอดีเลย ไม่ต้องเอาประกอบฉากแล้ว โอเค ทีนี้ก็ไปกันต่อ ไปที่ไหนกันยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ต้องไปดูกันก่อน เดี๋ยวผมไปดูพี่โพนี่ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กพาไป โอเคจ้าแต่ว่านะก่อน
ดูพี่โพนี่กันอยู่ครับแป๊บหนึ่ง โอเคเรารู้วิธีแล้วว่าจะทำยังไงต่อ เรานึกออกแล้วว่าจะทำยังไงดี พอดูพี่โพนี่เลยรู้เรื่องเลย ไปที่ร้าน ร้านอะไรวะ ร้านหมวก โอเค โอเค ไปร้านหมวก มีคำใบ้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ร้านนี้ปะเนี่ย ถือว่า แป๊บนึงนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ร้านนี้ เดี๋ยวนะ นี่ไง จริงๆด้วย ถึงแล้วนะครับ เจอของที่ต้องใช้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมจะทำ ชิบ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  ได้แล้ว ให้ถือว่าขโมยเลยแล้วกัน <laughs> ได้ไปแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งลาย แต่ยังมีของสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ ลายใหม่ สวยจัดเลย ซ่อมให้ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเก็บก่อน พี่ฝนยังไม่ได้ไปเก็บเลยนี่นะ เดี๋ยวให้พี่เอกไปจัดการก่อน พี่เอกฝากเอาสเก็ตบอร์ดเอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้เข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เข้าตรงนี้ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว ก็เอาของมารวมกันไว้ตรงนี้ก่อน ของที่เราจะต้องใช้ นี่ ได้แล้ว อันนี้อะไร อันนี้ทิ้งไป ช่างมัน ไม่ต้อง รู้สึกว่าจะมีของอีก ไปกันต่อ ให้พี่ ให้ยังไงต่อดีนะ คิดก่อน รู้สึกว่าจะให้หาตุ๊กตามาวางด้วยนะเนี่ย พวกเนี้ย แต่ยังไม่รู้เรื่องราว ไปไหนต่อดี นั่นสิ เดี๋ยวเช็คคลิปก่อน ไปร้านนี้เสร็จ งั้น รอติดตาม EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็พอแค่นี้นี่แหละ เพราะว่า วันนี้ผมต้องไปธุระ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ